วิธีการหาเงินง่ายนะคือคุณจะต้องมีโจทย์ที่ชัดเจนนะคะคำว่าโจทย์ชัดเจนหมายความว่าโจทย์ของคุณคืออะไร อย่างเช่นคุณบอกคุณอยากจะมีชีวิตที่ดี คุณอยากจะหาเงินได้ง่ายๆใช่ไหมคะสิ่งเหล่านี้คือผลลัพธ์ที่คุณต้องการให้เกิดขึ้น ชีวิตของคนเราทุกอันนะคะมันอยู่ภายใต้การ manifest หรือว่าการเสกแต่ทีนี้เนี่ยคุณลองคิดถึงอารมณ์นะสมมติว่าคุณมีโจทย์ว่าคุณอยากจะมีบ้านใหม่หลังหนึ่งหรืออยากจะได้รถนะคะ1คัน จังหวะที่คุณได้มันมาเนี่ยโอ้โหไปถอยรถออกมา คุณ happy ดีดาอยู่แป๊บเดียวเองนะจริงๆเนี่ยนะชีวิตเรามันไม่ได้อยู่แค่ตรงจุดตรงนั้นนั่นคือความสนุกที่เราได้สร้างไอ้ตอนที่เราเริ่มคิดอะแล้วจากวันที่เราคิดไปจนถึงวันที่เราได้อะชีวิตอะมันอยู่ตรงนั้นนะคะเราทุกคนคือผู้สร้างนะคะดังนั้นอย่าไปทุรนทุรายว่าเอ้ยทำไมฉันถึงไม่ได้สิ่งนั้นสักทีฉันถึงไม่ได้อย่างนี้สักทีนะคะถ้าเราสนุกกับการสร้างอะเราจะได้ไอ้สิ่งที่เราต้องการ